ตอนนี้นะครับน้ำได้เอ่อล้นนะครับเข้าท่วมบริเวณที่ถนนช้างคลานที่เชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นโซนเศรษฐกิจละณขณะนี้เนี่ยยังใช้การสัญจรบนเส้นถนนได้อยู่ณขณะนี้นะ คืออัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับในเวลาเที่ยงคืน20นาทีของวันที่25กันยายนเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์น้ำของเชียงใหม่ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดครับ แต่ในส่วนของเชียงรายแพร่เนี่ยต้อง คือก่อนหน้านี้เคยท่วมไปละ แล้วก็เกิด อุทกภัยซ้ำซ้อน ต้องเรียกว่าตอนนี้เนี่ยคนเชียงรายนะครับก็เจ็บหนักเนื่องจากว่า สถานการณ์น้ำเหมือนจะดีขึ้นครับ แล้วก็มีน้ำมาอีก ก็ต้องเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันใครช่วยเหลือได้ก็ต้องช่วยเหลือกันครับวินาที